นายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาระบุบอกว่าการค้าชายแดนนับเป็นโอกาส และก็เป็นทางรอดของเศรษฐกิจประเทศไทยหลังจากที่โควิดเริ่มที่จะคลี่คลาย เอาแค่ด่านจันทบุรีที่เดียวนะครับปี 65 เนี่ยสร้างมูลค่าการค้าได้แล้วไม่น้อยกว่า 40,000 ล้านบาท เติบโตขึ้นไม่น้อยกว่า 28% ครับ
แล้วถ้า ไม่ทำ ไม่คิด
ให้ข้อมูลถึงมูลค่าการค้าชายแดนโดยยอมรับว่าปัจจุบันนี้การผลักดันหนุนเสริมการค้าชายแดนจากทางภาครัฐแผ่วลงไปมากเนื่องมาจากสถานะทางการเมืองและภัยทางธรรมชาติ ขณะที่การค้าชายแดนในปัจจุบันประเทศไทยยังคงได้เปรียบดุลการค้าจากประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างสูงมาก โดยในเชิงระบบมูลค่าการค้าน่าจะถึง 1.5 ล้านล้านบาทซึ่งเป็นเป้าหมายที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ขณะที่ด่านชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีที่เดียวมีมูลค่าการค้าปี 63 27,000 ล้านบาท ปี 64 มีมูลค่าการค้า 33,484 ล้านบาท ปี 65 แค่ 9 เดือนแรกของปีคือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมามีมูลค่าการค้าแล้ว 30,000 กว่าล้านบาท ซึ่งก็คาดการได้นะครับว่าในช่วง 3 เดือนที่เหลือเนี่ยการค้าชายแดนด้านจังหวัดจันทบุรีจะสามารถสร้างมูลค่าการค้ากับประเทศกัมพูชาได้มากถึงกว่า 40,000 ล้านบาทอย่างแน่นอน ซึ่งก็จะเติบโตมากกว่า 28% ครับ
2565เนี่ยตั้งแต่มกรา ถึงกันยาได้ 30,000 กว่าล้านไม่รวมตุลาพฤศจิกาธันวาอีก3เดือนผมตีว่าเดือนหนึ่ง 3,000 กว่าล้านก็อีก 10,000 กว่าล้านเพราะฉะนั้นปี 2565 เราน่าจะค้าขายกับกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเฉพาะจันทบุรีอย่างเดียว 40,000 กว่าล้าน
เป็นตัวเลขค่อนข้าง
สูงมากโตประมาณ 28% ในรอบบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราได้เปรียบดุลการค้าค่อนข้างสูงแล้วก็ในเชิงระบบเนี่ยมองว่ามูลค่าการค้าปีนี้เนี่ยน่าจะถึง 1.5 ล้านล้านบาท นะครับ
ดร.รัฐวิทย์ระบุด้วยว่าการค้าชายแดนไทยสามารถโตได้มากกว่านี้อีกหากมีการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีการตรวจการปล่อยสินค้าให้เร็วขึ้นโดยเฉพาะเครื่องมืออัจฉริยะที่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำว่าเป็นสินค้าประเภทไหนใครเป็นคนขับซึ่งสามารถลิงก์ข้อมูลกับหน้าด่านได้เลยโดยไม่ต้องเสียเวลาทำเอกสารที่หน้าด่านเป็นเวลานาน นอกจากนี้สถานที่ทำงานที่บริเวณหน้าด่านก็ต้องเสริมเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวดเร็วลดขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ลงเพิ่มความสะดวกในการปล่อยสินค้า นอกจากนี้ปัญหาอุปสรรคอีกอย่างที่รัฐจะต้องเร่งแก้ไขปรับปรุงพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อการค้าชายแดนที่สร้างเม็ดเงินอย่างมหาศาลคือเรื่องของระบบโลจิสติกส์การขนส่งที่ต้องเร่งขยายช่องทางการจราจรให้เป็น4เลนอย่างต่ำระบบสาธารณูปโภคน้ำไฟต้องสว่างปลอดภัยสำหรับผู้ใช้เส้นทางขนส่งสินค้าข้ามแดน ดร.รัฐวิทย์กล่าวด้วยนะครับว่าจากการพูดคุยกันระหว่างชายแดนทุกช่องทางของประเทศไทย ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าอยากที่จะให้รัฐบาลผลักดันส่งเสริมการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านด้วยการสร้างเมืองชายแดนและเศรษฐกิจชายแดนซึ่งอยากให้กำหนดออกมาเป็นนโยบายให้ชัดเจนมากกว่านี้เพราะมูลค่าการค้าที่ไทยจะได้กลับมานับเป็นตัวเลขมหาศาลครับ
เราต้องเอาศึกษาประเทศเพื่อนบ้านเป็นตัวตั้งว่าวันนี้ลาวเขาโตกี่เปอร์เซ็นต์เวียดนาม GDP โตเท่าไหร่กัมพูชาโตเท่าไหร่แต่กัมพูชาโตเยอะหลังจากโควิดเนี่ยเขาโตเยอะเพราะอะไรเขารอการวิ่งของเศรษฐกิจเขาไม่ได้รอการเดินของเศรษฐกิจเพราะจีนมาสร้างสาธารณูปโภคผมว่าไทยเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีให้มากในการตรวจปล่อยสินค้าให้เร็วแต่ตอนนี้ศุลกากรเขาก็ทำได้เร็วแต่เพียงแต่ว่าเราต้องหาในเรื่องของเครื่องมืออัจฉริยะเช่นเครื่องเอ็กซเรย์อัจฉริยะสามารถมองตู้สินค้านี้มีสินค้าอะไรใครเป็นคนขับรถทะเบียนเท่าไหร่ไปถึงลิงก์หน้าด่านปุ๊บวิ่งผ่านได้เลยไม่ต้องไปจอดรอทำเอกสารอีกอะไรอีกคือสิ่งที่เราเคยคุยกันทั่วประเทศนะ7จังหวัดที่อยู่ติดกับประเทศกัมพูชาแล้วก็กาลาวด้วยแล้วก็ทาง เมืองกาญด้วยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราขอให้รัฐบาลมีนโยบายเรื่องของการผลักดันและการส่งเสริมเรื่องของการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านและเมืองชายแดนเขาเรียกการสร้างเมืองชายแดนกับการสร้างเศรษฐกิจชายแดนนี่นโยบายรัฐบาลต้องกำหนดเรื่องนี้เป็นระดับหนึ่งเลย